สวัสดีค่ะ เช้านี้แม่นุตีจะพามาดูยอดชะอมหลังบ้าน สุดยอดมันเยอะมากเห็นไหมอยู่ข้างหลังเห็นข้างหลังไหมคะทุกคน โอ้โห เยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะคะ มีสองต้น มีสองต้น นี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้โห ดูยอด ดูยอด เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหม มืดไหม นี่นี่นี่ อุ้ยทำอะไรดีทำอะไรดี ทำอะไรดีทุกคน ป้าดดูยอดดูยอดชะอม มันเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เยอะมากมาก เยอะ อยู่ล้อมต้นเลยป้าดดู ทุกคนทุกคนทำไงทำไง เพิ่งจะเก็บไปเมื่อ2 วันที่แล้วป้า ด ยอดใหญ่ยอดงาม น้ำพริกกะปิก็ทำแล้ว แกงอ่อมใส่หน่อไม้ก็ทำแล้ว <laughs> ลวกจิ้มน้ำพริกก็ลวกแล้ว โอ้โห ดูทุกคนดูยอดนี้ดูยอดนี้ป้า ด เยอะมาก เยอะจริงๆโอ้ นึกไม่ออกเลยว่าจะทำเมนูอะไรทุกคน ลวกจิ้มน้ำพริกเนาะ ลวกจิ้มน้ำพริกเช้านี้ โอ้โห ข้างล่างข้างล่าง พ่อบ้านเขาจะตัดตลอดเลยทุกคนไม่ให้มันสูงมาก ให้เราเก็บง่ายๆ ตัดอาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละ โอ้2 อาทิตย์กินไม่หวาดไม่ไหว โอ้โห ดูยอดชะอม ทุกคนทุกคนป๊าดดู นี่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 ยอดชะอม โอ้โอ้โอ้ ยังนึกเมนูไม่ออกเลยทุกคนเอ้ยทำเมนูอะไรดี ทำเมนูอะไรดี เดี๋ยวจะพามาดูไอ้มะละกอ อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ อันนี้เด็ดไปแล้วลูกหนึ่ง อันนี้เหิมแล้วค่ะ ทุกคนกำลังหามกำลังเหลืองเนี่ยค่ะ แกะดูแล้วเนี่ย ต้นมันเนี่ยไปแล้วทุกคนต้นไปแล้ว กิ่ง แตกกิ่งออกมาโอ้โหยังมีลูกได้อีก โอ้โห แตกกิ่งออกมา อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์ เพื่อนๆจองไว้เยอะมากเลย ปลูกง่าย ปลูกง่ายลูกสวยเนื้อกรอบเวลาสุกก็หวานหวานเนี่ยค่ะ ทุกคนถ่ายให้ดู ลำไยนี่คงอีกหลายปีเนาะ <laughs> นี่ลำไย โอ้โห เนี่ยค่ะ นี่ สะออนสะออนหลายสะออนสะออน โอ้ย ไม่อดไม่อยากอยู่ไร่อยู่นา มีทุกอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอม มีหมดเลยทุกคน อันนี้กำลังเกิดอันนี้บวบงู เห็นไหมคะบวบงู หลายขุมอยู่ ดูกล้วย ดูกล้วย กำลังออกหน่อ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห กล้วยต้นนี้ออกหน่อ8 8 9หน่อทุกคนป้าดู ดู โอ้ยมีความสุข นี่ถ่ายให้ดูทุกคนเล็กๆน้อยๆแต่มีความสุขบ้านแม่นุตตี มีความสุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ย ยังนึกเมนูไม่ออกเลยทุกคน <laughs> ว่าจะทำเมนูอะไร เนี่ยค่ะสะออนหลายสองต้นเนี่ย เป็นพุ่มสองต้น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> หาเมนูก่อนคิดหาเมนูก่อนนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ